นี่กูขับให้มึง มึงเอามานั่ง มึงมานั่งตรงนี้
หน้าแล้วนั้น อันนี้หน้า หน้ายาก หน้าเป็นการหน้า
ยังเอ่อยังครับ จุดธูปเลย
เก้า
เป็นวันที่ วาง
เหมือนที่จะ
แต่เราจะรับได้ด้วยใช่ไหม
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพกาเมจรูเปกตตเตจัตตริเขวิมาเนทิเปเตจักกาเมตรุวนาคาเลเคอมตุปีเกเต
ช้างตก
ปมมาเทยตุเทวาจักตาสุปตัง
ได้บารมี
สังเกยังมุนิวาลจนังสาธโมเมสุนโตธัมมสวนาคาโรอยัมตาธัมมสวนาคาโรอยัมมัตตามาหาปุริกาลภูลังติเทวา มหาสาตราปิตังโลปเกเตองค์การเทวราชิโนเตมุขลานิจาตานิสาโนนโมพุทธายะ เกสาโลมานังขาทันตาตะโจ
เธอ
ปากาสามสิบสองตัวโสติทัตอยู่ตาซ้ายพระตาราย
การบอก เอาข้อสาม ข้อสาม
ตาขวาพระยาแม่ไต่นะผาพระแม่อุปางนะพระแม่ตอนขอเชิญบรมครูทั้งร้อยแปด
ข้อสอง
จงลงมาเป็นเกสีเกเกสีเกสีพุทธังอาตะเลมนะธัมมังอาตะเลมนะสังฆังอาตะเลมนะ เต อาอาปุณไดเต เอวายโยชลานโม เอวะ เมมุนิวะละเทนะเทวะภูยนาเอ
มอเตอร์
ไป
เก้า
สองพันตัวพันสอง
เก้าสาม
ปักมา ระวังจะโดน แบบเดิน ไป ออกลำยาว
ต้องบอกพี่
ไม่ต้อง ไม่เอาแบบเรื่องนี้ เออสุดอ่อน นะหันหลังมา ปากปิดนั่งสมาธิ มือไว้ ลมออก กันช้าๆลึกยาวๆ แรง ตั้งยาวๆเออ มาถึงจะแน่น สายกลางเอาไว้เดี๋ยวดี สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ จะเต วิภาเท เอจัก เอตุวนาหาเดเกอปตุเอ นาเทียนโตโน เทวารัจนะสานุโเมนะโตสัมมาสัมมานาภาโลหายะปัญ ปาเอิมปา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 เอิมปาปาปา ปาปา อามาอามาตัง เอจิอายะอาตยานออนออ อ อ จะทำยานังภะคะวะ เขาจะเปิดอะไรมัน ไม่ทำอะไร นั่งเลยยก ทางไว้ จับไว้ จะกระทืบ